นี่ก็คือสภาพของคุณเวลาทำแมปใน Roblox Studio และคุณไม่ได้กดรูปสมอไว้นะครับ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละ โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปตัวนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox แมปที่มีชื่อว่า Linh Fruits กันนั่นเองนะครับ ก็เป็นแมปที่บอกเลยว่าโคตรกาว คือมันกาวจริงๆนะครับ มันกาวจนแบบว่า โอ้จี้แต่คือแบบว่าต้องถอดสมองเล่นเลยครับเอาล่ะก่อนไปดูคลิปกันนะครับ ก็ผมมีร้านดีแนะนำนะครับ REXIZ SHOP สำหรับใครที่อยากจะได้ไก่ตัน Blox Fruits นะครับทุกคนกดไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็จะมีไก่ตันขายนะครับก็มีกล่องสุ่มนะสำหรับใครที่ว่าตัวเองดวงโคตรดีนะครับแต่สำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองดวงอัปปีก็สามารถมาซื้อได้เลยนะก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าอันไหนมีขายไม่มีขายก็เลือกช็อปกันได้เลยโอ้ใช่มี item code ด้วยนะ แล้วก็มีบริการรับเติมรับฟาร์ม แล้วก็อะไรอะรับกด game pass game pass ก็มีหลาย map นะก็มีเช่น Blox Fruits King ถังกระสีแล้วก็ไอเมอเวนเจอร์นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยเล่นนะช่างมันเถอะ เอาล่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเว็บไซต์นะครับ ก็มี Facebook Page ด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็จะมีบริการเหมือนในเว็บเมื่อกี้แหละนะ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บไซต์เนี่ยอยู่ล่างคลิปเลยนะครับ เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเจ้าเกาะแรกนะครับนะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นพวก NPC เริ่มต้นต่างๆ อันนี้ก็เป็น NPC ที่สามารถไปโลก2ได้ แต่ว่าผมเลเวลไม่ถึงนะครับ ก็ต้องรอสักพักก่อนนะครับ ขอไปฟาร์มก่อนนะ เลเวล 1,500 เลยโคตรเยอะนะ อันนี้คือจะเป็นหมัดฟรีนะ คือหมัดอันนี้เลย เป็นของฟรีนะ สามารถมารับกันได้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ save spawn นะครับ ซึ่งบอกกันนะว่าสามารถ ผมบอกแล้วว่าเกมนี้มันกาวนะครับ นี่ก็คือสภาพของคุณเวลาทำแมปใน Roblox Studio และคุณไม่ได้กดรูปสมอไว้นะครับ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละ เฮ้ย จุด save กูหายไปแล้วชิบหาย โอ้จี้เลยโอเค อันนี้ก็เป็นดาบเริ่มต้นนะ อันนี้คือตัว reset stat นะครับ อันนี้คือเป็นที่สุ่มผลปีศาจนะครับ อันนี้ก็เป็นตรงนี้เนี่ยจะมี3ดาบขายด้วยนะตรงนี้ นี่เป็น3ดาบนะครับ ก็ราคา 150,000 นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี quest ด้วยนะครับเวล1นะครับ อันนั้นก็เป็นเวลมาสัก30 35หรือเปล่าไม่แน่ใจดูก่อนนะ35น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด อันนี้เลเวล35นะครับ ก็บอกแล้วแบบนี้เนี่ยฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มได้เพลินๆแต่ก็ต้องแบบว่ายอมรับในความกาวของมันนะครับใช่ไหมกิ๊ <laughs> กูชอบอ่ะกูชอบแก๊ง NPC เกมนี้อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นจุดที่เอาไว้เสกเรือนะครับ สามารถซื้อเรือได้ฟรีเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่เกาะ คือตั้งแต่อันนี้เราฟาร์มเกาะนี้ใช่ไหมประมาณสักเลเวลสัก100นะครับนะให้เราไปฟาร์ม ให้เรา ฟาร์มเอาจริงอ่ะตรงเนี้ย เลเวลมอนอ่ะมัน101เว้ย เนี่ยตรงเนี้ยไอ้เกาะเนี้ย มอนเลเวล101เว้ยแต่เราต้องฟาร์ม200นะเพราะว่าอะไรทุกคนเพราะวันนี้ครับผมพาคุณดูนะเราโคตรชอบวิธีการรับ quest เกมเลยโคตร advance นะทุกคนขึ้นมาบนนี้นะครับ พอขึ้นมาปั๊บ กระโดดขึ้นไปฟับ เพื่ออะไรแทนที่คุณจะทำบันไดขึ้นมาง่ายๆทำไม <coughs> กูต้องไปกระโดดข้ามฝั่งมาเพื่อรับ quest ด้วย ไม่เข้าใจจริงๆผมก็เลยแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมาฟาร์มนะครับ มาฟาร์มไอ้เจ้ามอนตรงนี้แทนแล้วเป็นมอนไอ้ตัวคริสต์มาสนะครับนี่นะเป็นตัวซานต้านะครับทุกคนก็จะได้ เป็นดาบมานะก็เป็นดาบอันนี้เลยนะครับเป็นอาวุธซานต้านะครับ นี่เนี่ย ต้องรับ quest ก่อนนะ รับไปนะครับ รับปุ๊บไปเราฆ่ามันนะครับมันก็จะ drop ของมาก็เป็นอันนี้เลยนะครับ ใช่ครับคือ monster ในเกมนี้เนี่ยเวลามอนตายมันยังไม่ตายนะครับนะเราต้องรอให้ศพมันหายก่อนเราถึงจะเดินไปเก็บของได้นะครับไม่งั้นก็เหมือนกับเมื่อกี้นี้นะกูลืมตัวนะครับ <laughs> ไอมอนเกมนี้คือมันตายแล้วแต่มันก็ไม่ตายครับมันก็ยังมี damage อยู่ครับก็ไม่เข้าใจว่าคนสร้างแบบนี้ก็เขาลืมปรับอะไรหรือเปล่านะครับต้องถอดสมองเล่นโคตรๆเลยนะครับเอาล่ะส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเกาะแรกนะตรงมาข้างหน้านะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดเที่ยวไว้ให้เราขึ้นไปที่เกาะสกายเปียด้านบนนะครับนะ นี่ก็จะเป็นจุดขึ้นตรงนี้เลยนะ วับ โอ้ เรือกูโนมันไปแล้ว <laughs> ช่างมันเถอะนะครับอันนี้ก็เป็นที่เป็นเกาะลอยฟ้านะครับ ผมจะพาชมนะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะก็เป็นเกาะ สำหรับคนที่เลเวลประมาณ 1,000 กว่าๆ1,500นะครับแม่งเลือดมอนอย่างเยอะ <laughs> เยอะโคตรๆเลยนะ จึบ จึบจึบจึบ ข้างบนนี่ก็ มีบอสเอเนลนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า drop อะไรหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยตีนะครับ สวัสดีครับ อย่า ซึ่งอย่างหนึ่งเลยผมบอกเลยนะว่าคนสร้างแมปเนี่ยเหมือนเขาจะแบบว่า ไม่รู้ว่าเป็นคนยังไงนะแต่ว่าคือไอ้ตรงเสกเรือใช่ไหมทุกคน คือที่เสกเรือเนี่ยมันมีแค่เกาะแรกน่าจะเกาะเดียวเลยแบบ มันมีเรือให้แค่เกาะแรกเกาะเดียวคือเกาะอื่นไม่มีเรือให้นะเช่นไอ้เกาะนี้ก็ไม่มีเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือแล้วกันนะว่ามันจะมีเรือให้เราหรือเปล่านะครับซึ่งไม่มีนะครับ เห็นไหมทุกคนมันไม่มีท่าเรือเอ้ยมันมีท่าเรือแต่ไม่มีคนขายเรือนะครับผมเห็นปะ คือแม่งโล่งนะครับ <laughs> What the fuck โอ้จีสัสเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกาะอื่นแล้วกันนะว่ามีหรือเปล่าเนี่ยไอเกาะเชี่ยเนี่ยมันก็ไม่มีเรือนะทำไมเรือมันไม่ขายเรือมันขายแค่เกาะแรกเกาะเดียวไอคนสร้างมันลืมใส่ใช่ไหมนะ <laughs> มันลืมใส่ monster เสกเรือไว้ที่หลายเกาะใช่ไหมไม่ใส่ไว้แค่เกาะแรกเกาะเดียวใช่ไหม ก็ยังดีว่ายังมีตัว set spawn อยู่แต่ก็ อีเหมือนใส่ เอาล่ะส่วนใครที่อยากจะเล่นแมปเก่าๆแบบนี้นะครับก็ต้องทำใจไว้เลยว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณแบบว่าขัดใจและกำหมัดนะครับเช่น มอนนะครับมอนเสกเรือซึ่งมันมีแค่เกาะแรกเกาะเดียวนะครับและเกมนี้ไม่รู้ว่าแกปโปกเกมนี้เนี่ยมันหาซื้อจากไหนนะครับมันหาแกปโปกโคตรยากนะครับใครที่รู้ว่าไอ้แกปโปกเนี่ยมันซื้อตรงไหนก็บอกกันได้นะผมต้องการแกปโปกแบบด่วนๆเลยนะครับคือ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแม่งอยู่โคตรสูงแล้วแบบการกระโดดปกติอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นนะครับมันโดดไม่ขึ้นจริงๆนะครับนะเอาล่ะ ใครที่อยากเล่นนะครับผมก็จะแปะลิงก์แมปไว้ใต้ล่างแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกลู